อ่าสวัสดีครับเพจ Mr Vray Gadget And Review นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นนักรีวิวสินค้าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับรวมไปถึงท่านที่ทำการค้าขายแล้วก็อยากที่จะมีการโชว์สินค้าหน้าร้านของท่านนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือเราจะทำอย่างไรนะครับให้ตัวของสินค้าเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็ดึงดูดผู้ซื้อนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวครับเรียกว่าเป็นฐานหมุนสินค้าครับผมทำให้ตัวสินค้าเนี่ยโดดเด่นแล้วครับแล้วก็เบื้องต้นนะตัวฐานหมุนตัวนี้เนี่ยรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงสามกิโลกรัมเลยนะครับใครมีของขนาดใหญ่ๆนะก็เอามาวางกันได้อย่างสบายๆเลยนะครับและที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะครับ ตัวเจ้าฐานหมุนตัวนี้เนี่ยอันมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าทางนี้เนี่ยเขาจะมีตัวของถาดเป็นถาดพลาสติกนะครับเพื่อที่จะให้เราวางสินค้าขนาดใหญ่เพิ่มเติมได้นะครับหรือใครไม่ใช้ถาดตัวนี้จะใช้เฉพาะตัวฐานหมุนตัวนี้อย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีที่สินค้าของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากครับภายในกล่องนะเขาจะแถมสายมาให้ เป็นสาย ยู เอส บี Type C นะเราเอาไปเสียบเข้ากับพวกหัวชาร์จมือถืออะไรพวกนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเปิดเครื่องเล่นดูกันดีกว่านะและในส่วนของการควบคุมทิศทางการหมุนนะครับสามารถควบคุมได้สองแบบก็คือหมุนไปทางซ้ายกับหมุนไปทางขวา <laughs> ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เป็นปุ่ม power off แค่นั้นเองนะครับสวิตช์ off เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะเราอยากให้มันหมุนซ้ายแล้วก็ดันสวิตช์ไปทางซ้ายนี่ตัวเครื่องหมุนละไปทางซ้ายแล้วก็ถ้าอยากจะให้มันหมุนไปทางขวาก็ดันสวิตช์ไปทางขวาทีนี้เราจะไลฟ์ขายหรือจะรีวิวอะไรยังไงเนี่ยมันก็จะให้นะครับลูกค้าเนี่ยเห็นสินค้าของเราเนี่ยแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับดีกว่าเอาสินค้ามาตั้งแล้วก็ไลฟ์แบบทื่อๆอันนี้ดูไม่น่าสนใจข้อดีนะของเจ้าฐานหมุนตัวนี้เนี่ยคือมันเป็นการต่อไฟแบบตรงมันจะไม่ได้แบบเป็นตัวจับใส่ถ่านหรือว่าชาร์จแบตนะครับเราสามารถเสียบได้ทั้งวันเลยหรือที่ไม่ต้องแบบมากังวลว่าแบตมันจะหมดหรืออะไรยังไงนะครับกรณีที่สินค้าเรามีขนาดใหญ่ขึ้นเราก็จะเอาเจ้าฐานตัวนี้แหละวางลงไป นี่แค่นี้ง่ายๆปึ๊บ มันรับน้ำหนักนะสูงสุดได้ถึงสามกิโลกรัมด้วยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูอันนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับหมุนไหวไหม สบายเห็นไหมชิวๆนะครับนี่ใครแบบมีสินค้าขนาดใหญ่อยากตั้งวางโชว์ให้มันดูโดดเด่นนะให้ลูกค้าได้เห็นตัวสินค้าครบสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยสบายเลยสามกิโลชิวๆครับ อ่ะโอเคคิดว่าน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวฐานหมุนนะโชว์สินค้าสามร้อยหกสิบองศาชุดนี้นั่นเองนะครับมีให้เลือกสองสีนะสีขาวและสีดำนะครับสามารถที่จะกดเข้าไปสั่งซื้อตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้กันได้เลยครับแล้วสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ